อ่าค่ะพี่ชีวินวันนี้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ War of Y
วันนี้เปิดตัวแล้วแถลงข่าวแล้วตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้การตอบรับพวกเราดีขนาดนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ทำไมทำไม เรื่องนี้ถึงการตีแผ่
เออเรามองว่ามันคือการตีแผ่เราอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างนานแล้วล่ะค่ะ เรารู้สึกว่าเออเราเจออะไรมาเยอะ แล้วบางครั้งเรามีคำถาม แล้วเราเชื่อว่าหลายๆคนก็มีคำถามเหมือนเรา เรา อย่าหลายๆคนมองว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นการแฉหรือเปล่า เราบอกเลยว่ามันไม่ใช่การแฉ และไม่ได้มีการจะพาดพิงถึงใคร มองที่เจตนาเราเป็นคนที่ตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนซีรีส์หรือหนังทุกเรื่อง จะมีปมหนึ่งปมที่เราตั้งคำถามสำหรับคนดูและมาร่วมคำตอบ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นฉบับแบบนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเราอยากให้ทุกคนมาร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ
เรากลัวจะมีแบบกระแส feedback ด้านลบไหมคะ
หนูมองว่า เอ่อถ้าจะมี feedback ด้านลบจริงๆ อยากให้มองที่เจตนาดีกว่าว่าทางพวกเราอยาก present สิ่งอะไรออกไป อย่าเพิ่งตัดสินพวกเราตั้งแต่ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ คือหนูมองว่า คนทำงานตั้งใจและเราเชื่อว่าในฐานะของผู้กำกับหรือในฐานะของนักแสดง ก็อยากคิดค้นหนึ่งผลงานมา มันมีสิ่งที่อยากให้คนดูได้อยู่แล้วค่ะ
อยากให้แบบว่าเดี๋ยวระดับความแรงดีกว่าของ World of Y ชีวินให้เท่าไหร่เอ่ยของตัวเอง
เออถ้าถามในความแรง หนูมองว่าถ้าเกิดสมมติงานผ่านๆมาในแบบฉบับของชีวินเนาะพอได้ครูร่มเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยก็มาเสริมเติมแต่งในเรื่องของอารมณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยหนูมองว่างานชิ้นนี้หนูก็ให้สิบสิบสิบเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเออจะมองว่าความแรงก็ได้แต่หนูมองว่ามันคือความที่พวกเราโตขึ้นมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เรา
ได้มาร่วมงานกับน้องๆที่นี่เป็นไงบ้างคะ ค่ะเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับชีวินนะคะ แล้วก็น้องๆหลายๆคนเคยเจอกันมาแล้วจากในเอ่อเรียลิตี้แล้วก็เอ่อได้ train กันมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้รู้สึกว่าน้องๆใส่กันเต็มที่เลยค่ะน้องๆก็ตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนได้มีโอกาส
นอกจากเรื่องของความแรงที่เราได้เห็นแล้วค่ะ ความจิ้นความฟินเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อความจิ้นความฟินยังมีอยู่ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เพราะว่ามันเป็นแนวอีกแนวนึงเนาะแต่บอกเลยว่ามีแต่อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้น เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเข้าทีละเรื่องเนี่ยค่ะว่ามีเรื่องอะไรใครบ้างค่ะ
เอ่อเรื่องแรกเดี๋ยวจะบอกก่อนเลยว่านำแสดงนักแสดงนำโดยวิลลี่เซ็งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคู่จิ้นใหม่ อยู่นี่ นะคะ ก็ให้น้องๆพูดอะไรนิดนึงเกี่ยวกับตอนตัวเองดีกว่า
ครับก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเอ่อการดิ้นรน
ดังหน่อยลูกดังหน่อย
เสียงดังหน่อยลูก
เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวการดิ้นรนของนักแสดงในวงการครับผมแล้วก็เรามาคอยดูว่าเรื่องราวของตัวละครซึ่งทุกตัวละครเนี่ยจะมีทั้งขาวมีทั้งดำมีทั้งเทาเรามาร่วมลุ้นกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง
อ่ะเซ็งหน่อยนะ
ใช่ครับผมซึ่งเนื้อเรื่องและเรื่องราวเนี่ยจะมีความเข้มข้นมากครับผมซึ่งจะมีการเรื่องของ mood and tone เรื่องของภาพหรือในแต่ละซีนเนี่ยเรามีการใส่กิมมิคและ detail เนี่ยให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นไปกับเรารวมถึงตอนจบเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ทราบเหมือนกันนะครับว่าบทสรุปจะเป็นยังไง ซึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รอติดตามแล้วก็ลองแชร์มุมมองหรือแนวคิดของทุกคนหลังจากที่ได้ดูแล้วนะครับ
อ่ะเรื่องที่สองสงครามผู้จัดการนะคะแสดงนำโดยปังปอนค่ะ
ครับผมในเรื่องนะครับผมก็รับบทเป็นมิวนะครับซึ่งก็เป็นนักแสดงที่ค่อนข้างมี passion กับในวงการมากๆนะครับผม
สัมภาษณ์อยู่ให้แล้ว ใจเย็นนะ
นั่นแหละครับแต่ก็ตามชื่อเรื่องว่าเป็นสงครามผู้จัดการดังนั้นในเรื่องก็จะมีการเล่าถึงความสัมพันธ์ของตัวนักแสดงกับผู้จัดการนะครับ ซึ่งในตัวนักแสดงเนี่ยก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องนะครับซึ่ง key หลักของเรื่องมันก็เหมือนว่าเราจะรักษาความสำเร็จเนี้ยได้ยังไงซึ่งมันก็จะไม่ได้อยู่ปัจจัยกับแค่นักแสดงอย่างเดียวมันก็จะมีทางของผู้จัดการด้วยนะครับก็เดี๋ยวก็ไปรอลุ้นดูกันว่ามันจะเล่าออกมาเป็นแบบไหนและความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ครับก็สุดท้ายแต่ แต่ละตัวละครมันก็จะมีได้รับผลกระทบมาคนละแบบครับแล้วสุดท้ายก็จะมีการต่อสู้หรือว่าการมีผลลัพธ์กลับไปยังไงรอติดตามกันครับ
โอเคค่ะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่อง Y Idol ค่ะ เดี๋ยวให้มาคุมกับน้องพูดนะคะ เสียงดังหน่อย เข้ามาเลย
ครับ สำหรับเรื่อง Y Idol นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ ทุกคนมีความฝัน แต่เราจะทำยังไงให้ความฝันสำเร็จ โดยที่เรื่องนี้มีผู้ชายเพียงคนเดียว
ค่ะ ฝันที่ไม่กล้าฝัน น้องมิวนิดนึง
แล้วฝันสำหรับที่เดียวนะครับจะเป็นของใครก็ต้องรอติดตามนะครับ
อ่า นี่คือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่โทรุ First Pepper ค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนักแสดง
ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นอ่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอ่าใส่ความเป็นมนุษย์มากขึ้นก็มีรักโลภโกรธหลงนะครับก็ ครบรสครับผมอยากให้ลองติดตามครับ
ค่ะ ทะ
ครับผม
ยังไงคะประธานบริษัท
อ่า ในเส้นเรื่องของผมแล้วกันนะของผมกับโปรดิวเซอร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อตัวละครที่ค่อนข้าง อยู่ในวงการมาสักพักแล้วแล้วมีความประสบความสำเร็จมาหลายแล้วแล้วก็เรื่องราวของแต่ละเรื่องที่แต่ละคนเจอพวกเราค่อนข้างเจอมาแล้วใช่ส่วนใหญ่นะครับก็เป็นเรื่องของการที่เอ่อหลายตัวละครเนี่ยผ่านเรื่องพวกนั้นมาแล้วเขาพยายามจะอยู่ในวงการนี้ต่อไป
ตัวชีวินเองอะค่ะกลัวจะมีคำถามไหมคะว่าจริง ๆ แล้วมันคือเรื่องของใคร
เออไม่มีคำถามค่ะ เพราะว่าตั้งแต่คิดขึ้นมาไม่ได้มีเจตนาจะพาดพิงใครเลย อย่าเอาหนูไปโยงขอร้องนะคะ ทุกคนทุกอย่างถูกเขียนขึ้นมาใหม่นะคะ ไม่ได้มีการพาดพิงใครเลยนะคะ ดูให้เพื่อความบันเทิงนะคะ หนูโน้ตไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอย่าเอาหนูไปเกี่ยวกับใครเลยนะคะ หนูขอนะ
ในในแต่ละเรื่องเนี้ยค่ะ มันจะมีส่วนเชื่อมโยงอะไรกันไหมคะ
มีค่ะ ทุกเรื่องเชื่อมโยงกันนะคะ เรามีทั้งหมด ยี่สิบ ตอน on air ทาง เอ ไอ เอส Play นะคะ เดือนสิงหาคมนี้ค่ะ แล้วก็แพลตฟอร์มต่างประเทศรอประกาศจาก Official Copy A นะคะ
อ่ะฝากค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้กับน้องๆทุกคนหน่อยค่ะ
เอ่อ หนูละกันค่ะ หนูขอเป็นตัวแทนทีมงานนักแสดงซีรีส์เรื่อง War of Y นะคะ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะ เปิดประสบการณ์ใหม่ เป็นซีรีส์แนวใหม่ แล้วก็มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ สิงหาคมนี้เจอกับพวกเราแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชิดชิดนิดนึงได้ไหมคะ